เอามาฮอดจอดถึงครับ บ้านนาดีครับ ส่งลูก KF68 ครับ ให้คุณพ่อ คุณพ่อหยังก่อครับ พ่อวันนะครับเด้อ พ่อวันทองใบ อำเภอดอนมดแดงเนาะพ่อเนาะ ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดงครับพี่น้องครับ ส่งแม่สาวใกล้ผสมแล้วล่ะครับ ว่าได้อายุแล้ว อ่ะ ลงมา ลงมา อีหลาลงมา ปล่อยแล้วดิ บ่เห็นหมู่ อ่ะ ลงมา ลงมาเร็ว สาวงามๆ เลย สิไล่ลงหาหมู่ บ่เห็นหมู่เลยนี่ ไปไปไป อีหลา ซื้อมาแต่ทางใด ทางปทุมราชบ่ ไปละ ลงไป ไป ลงไป ไป ลง ลง ไป โอ้ พี่ พุ่นหมู่ บ่ทันเห็นหมู่ มาเบิ่งใกล้ๆ
ยับไปนี่ที่ ว่าคือสิปีกว่านี่ล่ะเนาะ
มันสิ 2 ปีแล้วครับ แข้วคู่หนึ่งบ่ทันสุด
อันเจ้ามาแต่ไสนี่
ปทุมราชครับพ่อ
โอ้ ปทุมราชอำนาจนี่บ่
แม่น แข้วคู่หนึ่งบ่ทันสุด งัวมันใหญ่อยู่ แต่ว่าอันแม่มันเสียแต่น้อย มันพร้อมแต่สัตว์เด้นี่ อายุมันได้ อายุมันได้ อายุมันได้แล้ว ลูก KF68 มันถ่ายให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆ แหน่ เฮ็ดเขาเรียบร้อย ปูนหมู่เต็มคอก
มีแต่ว่าเนี่ยพ่ออยากได้ซาโรเล่อยู่ เพิ่นบ่ซื้อ
ซาโรเล่ท้องบ่พ่อ
บ่แล้ว อยากได้งัวสาวด้วยงัว เพิ่นก็เอาแต่แนวนี้
เอาทอง เอาทองนำรถไปหยังซาโรเล่ นี่เจ้าของงัว เสียบ่ทันใส่ครับ <laughs> ฟ้าวแฮงเมางัว เสียบ่ทันใส่ครับ
โอ้ย บ่มักนุ่งเสื้อมันจะไหลบุญ
แม่นบ่
โอ้ย บ่ได้สนเข้าเนาะ
เข้านั่นสนแล้ว แต่ว่ามันเข่ง ดังมันบาด ผมเลยปาดใส่เมาให้ จักหน่อยมันหุ่มจังใส่อันเข้าก็ได้
โอ้ย ดังมันบาดขึ้นมานั่น
แม่น เพราะว่าอันก็แล้วออก ผู้เพิ่นเลี้ยงนั่น เพิ่นบ่อันนี้ บ่ย่านให้มัน มันสิหุ่มอยู่ เพราะว่ามันยังงัวน้อยอยู่ คันงัวใหญ่มันบ่หุ่มแล้ว
ต้นนี้จังได๋ล่ะราคา
เว้ย ถึงๆ เด้นี่
หมื่นกว่าบาทนี่บ่
หมื่นกว่าหั่นเด้
ข้อยว่ามันสิวางแล้วม่วนนั้นมีแต่ท่วมหัวพุ่น
ใส่ใหญ่เด้นี่ ใส่ใหญ่อยู่
นั่นม่วนนั่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง
พันธุ์เดียวกันนี่
พันธุ์เดียวกัน
เออ เอามาแต่สารคามพุ่นได้
โอ้ มาไกลอยู่ตัวนี้
มาสองตัวสามตัวสารคาม ม่วนหมู่นั้นก็เอามาอยู่แถวห้วยฝายนี่นะ
โอ้ พุ่น งัวคุณพ่อมาแต่ไกลอยู่เด้นี่ มาแต่สารคามก็มีเด้งัวพ่อนี่ พุ่นน่ะ สูงครึ่งหนึ่ง มีแต่ใส่สูงสูง
เอามาแต่แถวเฮานี่ แถวอันตะการ
โอ้ นี่แหละมันสิเป็นไส้นี่แหละนี่ ยามมันใหญ่มานี่ ไส้นี่
เออ อันนั้นลูกแรกที่เอามามันท้อง 6 เดือน แม่นั่น เอามาแต่อำเภอวาปี
โอ้ คุณพ่อสั่งมาแต่สารคามพุ้นเด้อพี่น้อง มาอำเภอดอนมดแดงพุ้นเด้อ อุดหนุนนำบ่าวตึงหนึ่งโต เป็นแม่สาว เป็นแม่สาว
ปทุมราชก็งามได้ พอเบิ่งในยูทูบในอันนั้น อันงัวชุ่มๆ นั่นนะ พออยากได้งัวไทย ไทยใหญ่น่ะนะ หูบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าตัวใหญ่ๆ
ครับ
ส่วนมากสิออกขาวๆ นั่น
ตอนนี้ยังงัวท้องอยู่สองตัว ท้อง 6 เดือนกว่า แม่สาวท้องแรกก็มี ลูกสองก็มี สีแดง งัวดีปานหยัง โอ้ งัวพ่อมี 20 ตัวพุ้นเด้พี่น้อง 21 กับตัวนี้บ่
21 แล้ว ตัวนั้นสิออกไหม อีก 2 มื้อ
บ่ ขายอยู่บ่ตัวสิออกนั่น
บ่ขาย ช่วงมีแต่เอาเข้ามา บ่ขาย
เอาไป เอาผูกให้มันเห็นหมู่ซะก่อน บ่ไปไสดอก งัวมักหมู่คือหยังนี่ ตัวท้องสิออกก็มี พุ้น
ไทยจี้ก็มีของพ่อ เลี้ยงหมดคู่พันธุ์ นี่ไทยจี้นี่ อันแม่นั่น
พุ้น
เป็นท้องหรือเป็นหยังก็หมู่สมมันก็บ่จัก
ตัวนี้ขายอยู่บ่นี่ ตัวนี้ขายอยู่บ่นี่
อันบ่ทันขาย
งัวผู้นี่
บ่ทันขาย คู่หนึ่งแต่พุ่น คู่มันเถิงพุ่น
แม่นบ่
พอเขาก็อันสนเข้าใหม่ๆ
โอ้
ปี 3-4 เดือนนี่ล่ะงัว นี่เลยแม่นี่ใกล้สิออกแล้ว
ของผมนี่
ปลูกไว้ต้นยาง
น้ำใหญ่อยู่แล้วของผม ถ้าซ่อมเบิ่งคันน้ำเมือกหีออกนี่ขึ้นแล้ว เพราะว่าอายุได้แล้วเด้
2 ปีปลาย
เดี๋ยว
2 ปีมันก็เสื่องเนาะ งัวม่วนผู้นั้นได้แล้วล่ะสองตัวนั่น
ส่วนมากสมเทียมบ่พ่อ อยู่นี่ได้สมโต
อันหางัวใหม่
โอ้ แม่นี่ใกล้ออกแล้วครับ แม่นี่
สมโตก่อน
พ่อซื้อมาแต่ทางไหนแม่นี่
นี่ซื้อแถวบ้านเฮาได้นี่
ซื้อแถวบ้าน ใกล้สิได้กินน่องแล้ว โอ้ย เนื้อที่ยางเจ้าของบ่พ่อ ปล่อยงัวใส่ป่ายางในการได้ บ่ได้ตัดยางได้ให้งัว งัวเล็มก็บ่พอกินแล้ว งัวเล็มก็แปนนะ มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนำอยู่บ่พ่อ
บ่
บ่มี
บ่มี มัน แต่ว่า
จ้างผสมเอาเนาะ
แข็งย่านนั่นนะ
จ้างผสมเอาบัดนี้
อยู่ก็บ่กล้าบาย ผู้เฒ่า
อำเบ ได้มาอยู่หม่องดีแล้ว หญ้าบ่อึด
เอิดปุ่นทั้งดุม
เยี่ยวเหงา
ทั้งมื้อแลงก็ตัด เลี้ยงหมดทุกพันธุ์เลยนะ
มักซาโลเล่ติ
เออ ว่าจะได้ซาโลเล่อยู่
ไผมีซาโลเล่ติดต่อมาเด้อ
ราคาจังได๋
ราคาแล้วแต่พ่อ พ่ออันมักราคาใดซาโลเล่ มักท้องหรือบ่ท้อง เอาท้องใกล้ออกก็ได้ตัว 20 กว่าไปจังซี่ 20 กว่า 3 กว่าจังซี่นะ
ใกล้นะ ใกล้สิ
เนาะ
ของอิหยังนี่ล่ะ
แต่ว่าลูกหั่นบ่ซื้อมาให้ซาโลเล่แม่นบ่
พ่อเนี่ย พ่อเลี้ยง
เพราะว่าซื้อหมดทุกรูปแบบแล้วนะ
อันนี้ไทยจีนกินมักแน่
ซื้อหมดทุกรูปแบบแล้วนะ
นั่นล่ะ พ่อว่าสิเอา แต่ได้เอาหัวอีหยังพ่อบ่ค่อยจักนะ
เออ
ซื้อมาบางอาทิตย์ก่อนๆนี่ 2 อาทิตย์นั่น นั่นที่มันแดงเบิดเลย
โอ้ งัวนาค เขาเอิ้นงัวนาค
อันเนื้อหนังมันก็แดงเลย
เออ นาค ตาแถบนี่มันก็แดง หูดังมันก็หนักๆ
หูดังแดงเบิด
เออ เขาเอิ้นงัวนาค
เพราะว่ามันว่าฝรั่งซั่นเนาะ
เออ งัวนาค ฝรั่งก็ว่าได้
ซื้อมา เอา เขามาตรวจ เขามาตรวจเบิ่งว่าท้อง 6 เดือนกว่าแล้วนะ เจ้าของเพิ่นว่าผม
เอาซาเล้งนี่ขายอยู่พ่อ
ซาเล้งพ่อเกี่ยวหญ้าเด้
โอ้ ซาเล้งคุณพ่อเกี่ยวหญ้านะครับ บ่ทันเปิดราคานะครับ
เกี่ยวหญ้า
ทะเบียน 817 ครับ ใส่เกี่ยวหญ้าครับ ใส่เกี่ยวหญ้า 817 ครับ สำบายเด้ทุกมื้อ โอ้ สมเทียมบ่พ่อ ได้อยู่ พ่อพันธุ์กับบ่า ครับ ครับ เดี๋ยวเดินทางก่อนครับวันนี้ครับ จบคลิปครับ จบคลิปครับ